ด่วนอีก1ปรากฏการณ์เริ่มอีก 2 วัน 20 เมษายน 2566 10:22 น.จนถึง 11:43 น.พร้อมกันทั่วไทย พายุฤดูร้อนชุดต่อไป 24-26 เมษายน 2566 พยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศในช่วงเย็น วันอังคารที่ 18 เมษายน ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนในด้านของพื้นที่ที่จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา รวมถึงปรากฏการณ์ที่สำคัญ เดี๋ยวแอดมินจะพาไปชมในด้านของปรากฏการณ์ที่สำคัญกันก่อนนะครับ 20 เมษายน 2566 มีปรากฏการณ์สุริยุปราคาบางส่วนเหนือท้องฟ้าเมืองไทย สังเกตเห็นได้ในบางพื้นที่ บริเวณภาคใต้ ภาคอีสาน และภาคตะวันออก โดยในช่วงเช้าของวันที่ 20 เมษายน 2566 จะเกิดปรากฏการณ์สุริยุปราคาในบางส่วน เหนือฟ้าเมืองไทย เวลาประมาณ 10:22 น.จนถึง 11:43 น.คราดบังมากสุดทางภาคใต้ที่บริเวณจังหวัดนราธิวาสเพียง4%และสังเกตเห็นได้ในเพียงบางพื้นที่เท่านั้น ได้แก่ 9 จังหวัดในภาคใต้ บริเวณนราธิวาส ยะลา ปัตตานี สตูล สงขลา พัทลุง ตรัง นครศรีธรรมราช กระบี่ และบางส่วนของจังหวัดตราด อุบลราชธานีและศรีสะเกษ แต่ละพื้นที่ดวงอาทิตย์จะถูกบดบังมากที่สุดไม่เท่ากันนะครับ แนะนำให้ชมผ่านอุปกรณ์กรองแสง ห้ามดูด้วยตาเปล่านะครับ หรือแว่นกันแดดโดยเด็ดขาด เตรียมตั้งจุดสังเกตการณ์ณหอดูดาวเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสงขลา และถ่ายทอดสดผ่านทาง Facebook สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ ปรากฏการณ์สุริยุปราคาที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 10 เมษายน 2566 นั้น เป็นสุริยุปราคาแบบผสม สุริยุปราคา วงแหวนและเต็มดวง เป็นสุริยุปราคาลำดับที่ 52/80 ของชุดซารอตที่ 129 แนวคราดจะเคลื่อนจากมหาสมุทรอินเดียไปยังมหาสมุทรแปซิฟิก ส่วนใหญ่พาดผ่านมหาสมุทรและแผ่นดินบางส่วนที่เป็นเกาะใหญ่ๆ อาทิประเทศออสเตรเลีย ประเทศตีมอร์ตะวันออก และประเทศอินโดนีเซีย เกาะปาปัว และปาปัวตะวันตก ตั้งแต่เวลา 9:42 น.จนถึง 12:52 น.ตามเวลาของประเทศไทย การเกิดคราดครั้งนี้ ดวงอาทิตย์จะถูกดวงจันทร์บดบังนานที่สุดเพียง 1 นาที 16 วินาทีเท่านั้นนะครับ ประเทศไทยจะเห็นเป็นสุริยุปราคาในบางส่วน โดยเริ่มตั้งแต่เวลาประมาณ 10:22 น.จนถึง 11:43 น.สังเกตได้ใน 9 จังหวัดภาคใต้ แต่ละพื้นที่ดวงอาทิตย์จะถูกบดบังมากที่สุดไม่เท่ากัน ดังนั้น จังหวัดนราธิวาสร้อยละ 4.06 ยะลาร้อยละ 3.22 ปัตตานีร้อยละ 2.82 สตูลร้อยละ 1.77 สงขลาร้อยละ 1.77 พัทลุงร้อยละ 0.93 ตรังร้อยละ 0.61 นครศรีธรรมราชร้อยละ 0.32 กระบี่ร้อยละ 0.01 และรวมถึงบางส่วนของจังหวัดตราดร้อยละ 0.02 อุบลราชธานีร้อยละ 0.1 และศรีสะเกษร้อยละ 0.01 ปรากฏการณ์สุริยุปราคาเป็นปรากฏการณ์ที่ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และโลกโคจรมาอยู่ในแนวเดียวกัน มีดวงจันทร์อยู่ตรงกลาง เมื่อสังเกตจากโลกจะเห็นดวงจันทร์เคลื่อนเข้ามาบดบังดวงอาทิตย์ อาจบังทั้งดวงหรือบางส่วนก็ได้ สุริยุปราคาแบบผสมเป็นสุริยุปราคาที่เกิดขึ้น2ประเภทในคราวเดียวกัน ได้แก่สุริยุปราคาวงแหวนและสุริยุปราคาเต็มดวง เนื่องจากโลกมีผิวโค้งทำให้แต่ละตำแหน่งบนโลกมีระยะห่างถึงดวงจันทร์ไม่เท่ากัน ผู้สังเกตที่อยู่ไกลจากดวงจันทร์จะเห็นเป็นสุริยุปราคาวงแหวน ในขณะที่ผู้สังเกตที่อยู่ใกล้ดวงจันทร์มากจะเห็นสุริยุปราคาเต็มดวง สำหรับสุริยุปราคาบางส่วนเกิดจากโลก ดวงจันทร์ และดวงอาทิตย์ไม่ได้เรียงอยู่ในแนวเดียวกันพอดีนะครับขณะเกิดสุริยุปราคา ดังนั้นดวงจันทร์จึงบดบังดวงอาทิตย์เพียงบางส่วนทำให้มีเพียงเงามัวของดวงจันทร์ทอดผ่านพื้นผิวโลก ผู้สังเกตอยู่บนโลก ภายในบริเวณที่มีเงามัวของดวงจันทร์พาดผ่าน จะเห็นดวงอาทิตย์ถูกดวงจันทร์บดบังเพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับ เน้นย้ำสำหรับผู้สนใจรับชมปรากฏการณ์ในครั้งนี้ รวมถึงแว่นกันแดด ฟิล์มเอ็กซเรย์หรือแผ่นซีดี เนื่องจากแสงอาทิตย์สามารถทะลุผ่านและทำลายเซลล์ประสาทตาจนตาบอดได้นะครับ ควรสังเกตผ่านอุปกรณ์เฉพาะที่มีคุณสมบัติกรองแสงได้อย่างปลอดภัย อาทิเช่น แว่นตาดูดวงอาทิตย์ทำจากแผ่นกรองแสงพอลิเมอร์ดำ แผ่นกรองอลูมิเนียมไมล่า กระจกแผ่นกรองแสงสำหรับหน้ากากเชื่อมโลหะเบอร์ 14 หรือมากกว่านะครับ และอุปกรณ์สังเกตการดวงอาทิตย์ทางอ้อม เช่นการดูเงาของดวงอาทิตย์ผ่านฉากรับภาพ หรือใช้หลักการของกล้องรูเข็ม ซึ่งเป็นวิธีที่ปลอดภัยและไม่เกิดอันตรายต่อดวงตา และยังสามารถดูปรากฏการณ์ดังกล่าวได้ทีละหลายคนนะครับ หากสังเกตการผ่านกล้องโทรทัศน์ ต้องเป็นกล้องโทรทัศน์ที่ติดฟิลเตอร์กรองแสงอาทิตย์เท่านั้น เนื่องจากกล้องโทรทัศน์มีเลนส์รวมแสงทำให้แสงอาทิตย์ทวีกำลังแรงมากขึ้นนะครับ เป็นอันตรายแก่ดวงตาอย่างยิ่ง ทางด้านสดร.เตรียมตั้งจุดสังเกตการปรากฏการณ์สุริยุปราคาบางส่วนเหนือน่านฟ้าเมืองไทย ในวันที่ 20 เมษายน 2566 ณ หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบ พระชนมพรรษา สงขลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา ช่วงเวลาเกิดปรากฏการณ์ 10 นาฬิกา 31 นาทีถึง 11 นาฬิกา 33 นาทีจะเห็นดวงอาทิตย์ปรากฏว้าวแหว่งมากที่สุด ร้อยละ 1.82 เวลาประมาณ 11 นาฬิกา 1 นาทีโดยจัดเตรียมอุปกรณ์ดูดวงอาทิตย์อย่างปลอดภัยไว้สำหรับประชาชนผู้สนใจ สามารถเข้าลงทะเบียนได้ฟรีนะครับ นอกจากนี้ยังสามารถรับชมผ่านการถ่ายทอดสดปรากฏการณ์ผ่านทาง Facebook สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาตินะครับ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ ต่อไปแอดมินจะพาไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศในวันนี้กันนะครับ พยากรณ์อากาศในคืนนี้จนถึงในวันพรุ่งนี้ 18-19 เมษายน 2566 พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า ประเทศไทยมีความชื้นน้อย มีความร้อนเพิ่มมากขึ้น จากความกดอากาศต่ำจากความร้อนที่เคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนทำให้ประเทศไทยมีอากาศร้อนโดยทั่วไป มีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ร้อนจัดในบางพื้นที่ และความชื้นถูกพัดนำเข้ามาได้บางส่วน จากลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ แต่ความชื้นมีน้อย จึงทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองได้ในบางพื้นที่ ดังนั้นนะครับ ประเทศไทยตอนบนจึงมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป ดังนั้นขอให้ประชาชนดูแลสุขภาพจากอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัด และมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาได้บางพื้นที่ในระยะนี้ ส่วนลมตะวันตกเฉียงเหนือที่ปกคลุมทะเลอันดามันและภาคใต้ และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่ปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้จึงมีฝนตกหนักได้ในบางพื้นที่ในช่วงนี้นะครับ ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง ส่วนอ่าวไทยคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ชาวเรือขอให้ระวังในการเดินเรือในช่วงนี้นะครับ ส่วนฝุ่นละอองในระยะนี้ประเทศไทยตอนบน มีการสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควัน อยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงมาก เนื่องจากการระบายของอากาศไม่ดี ส่วนภาคใต้การสะสมของฝุ่นละอองน้อย เนื่องจากการระบายของอากาศอยู่ในเกณฑ์ที่ดี พยากรณ์อากาศบริเวณพื้นที่ภาคเหนือในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้ จะมีอากาศร้อนโดยทั่วไป ฟ้าหลัวในตอนกลางวัน จะมีฝนเล็กน้อยถึง 10% ลมกระโชกแรงบางพื้นที่ที่มีฝน บริเวณจังหวัดตาก พิษณุโลกและเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 23-29 องศา สูงสุด 39-43 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศร้อน ฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ร้อนจัดบางพื้นที่ ฝนตกฟ้าคะนอง 10% ของพื้นที่ ลมกระโชกแรง บริเวณจังหวัดเลย ชัยภูมิ นครราชสีมา และบุรีรัมย์ อุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศา สูงสุด 38-40 องศา ลมใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง อากาศร้อน ฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ร้อนจัดบางพื้นที่ ฝนตกฟ้าคะนองเล็กน้อยถึง 10% ลมกระโชกแรงบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดกาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี สมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด 26-28 องศา สูงสุด 38-40 องศา ลมใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก อากาศร้อน ฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ร้อนจัดบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดนครนายก ชลบุรี จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 25-29 องศา สูงสุด 34-40 องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล อากาศร้อน และมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนตกฟ้าคะนองเล็กน้อยถึง 10% อุณหภูมิต่ำสุด 26-28 องศา สูงสุด 36-39 องศา ลมใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์ฝนภาคใต้ ฝั่งตะวันออก จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น 20% ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สงขลา ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 24-28 องศา สูงสุด 35-38 องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก อากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนตกฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 24-28 องศา สูงสุด 34-36 องศา ลมตะวันตกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร หลังจากนั้นนะครับ ในช่วงวันที่ 18 จนถึง 23 เมษายน 2566 ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝน บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนจะลดลงนะครับ หลังจากนั้น 24-26 เมษายน 2566 ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้นอีกครั้ง จากพายุฤดูร้อนที่จะพัดเข้ามาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน จากนั้น 27 เมษายนเป็นต้นไป ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะค่อยๆลดลงตามลำดับ หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ